ทุกคนຖືกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตวะเงินไปมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เรื่องมีอยู่ว่าพนักงานของสามีของครูตุ๊กตาทางอูซ่อมรถเนาะถืกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่นะตวะเงินไปหลายซ้ำนี่แล้วเขาเจ้าตวะได้จังไหนกระบวนการของคนที่มาตวะนี่นะเขาเจ้ามารูปแบบของการที่มาหลอกลวงให้ลงทุนหลอกลวงให้ลงทุนแบบไหนหลอกว่าเออเป็นสถาบันการเงินโน่นนี่นั่นนะซื้อจุดๆๆนะแล้วชวนให้มาลงทุนเฮ็ดหุ้นหุ้นดิจิตอลลงทุนเท่านี้เท่านี้แสนเท่านี้แสนแล้วจะได้เงินกลับคืนมาเท่านั้นแสนเท่านี้แสนเอาความยั่วความอยากความโลภมาหลอกลวงคนแล้วคนนี่เห็นเงินกับตาโตเนาะคิดว่าอยากรวยทางลัดโอนเงินไปให้ข้าเจ้าโอนไป สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทหมดเนื้อหมดตัวฉะนั้นแล้วหั่นนะในจุดนี้ครูจะบอกว่าบ่มีหยังนะเจ้าที่จะเฮ็ดให้เฮารวยได้ไวบ่มีหยังทั้งนั้นที่จะมาแบบเออมาแป๊บเดียวแล้วได้ดอกเบี้ยโอนไป สามแสนเจ็ด แล้วจะได้เงิน เจ็ดแสน เขาเจ้าบอกว่าโอน สามแสน แล้วจะได้เงิน เจ็ดแสน มันบ่มีมันบ่มีครูกล้าการันตีกล้าการันตีว่ามันบ่มีธุรกิจหยังที่จะเป็นแบบนั้นที่โอนปุ๊บแล้วจะได้ปั๊บทุกอย่างมันต้องได้ผ่านการเฮ็ดการทำมันจึงจะเกิดดอกออกผลถ้าแม่นไผที่เจอแม่นไผมาเว้าว่าเออโอนเงินไปจังสั้นจังซี่แล้วจะได้เงินแบบนั้นแบบนี้ระวังเงินในกระเป๋าของเจ้าให้ดีๆถ้าแม่นไผเจอแบบนั้นนะแต่เคสเนี้ยเป็นการฮู้เท่าบ่ถึงการฮู้เท่าบ่ถึงการกลลวงของคนและเคสนี้ต้องยอมรับเลยว่าน้องคนเนี้ยเราก็มีความโลภเราจึงได้เจอเรื่องแบบนี้ถ้าคนคนนี้นี่บ่มีความโลภบ่มีทางที่จะเจอเรื่องแบบนี้ถามว่ามาหลอกตุ๊กตาวะหลอกให้ตุ๊กตาโอนเงินแสนหนึ่งแล้วสิได้ไปมาสองแสนจ้างซาดนี้ตุ๊กตาสิโอนให้ตุ๊กตาฮู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยมึงโกงอันดับแรกเลยเขาต้องมีสติโจรนี่นะมันเตรียมที่จะเอาเงินเราอยู่แล้วแต่เราต้องมีสติก่อนบ่ว่าอีหยังก็ตามแต่มันจะมาทุกรูปแบบในการที่ให้เฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ทำหันทำนี่มันจะมาหลากหลายแบบเหลือเกินแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเมื่อวานนี้ที่ตุ๊กตาได้ได้ลมกับเอื้อยผู้หนึ่งที่เราอยู่ในออนไลน์นี่แหละและเราบอกว่าโจรนี่นะทักมาทักมาแบบประมาณว่าให้มาซื้อเครื่องอยากมาซื้อเครื่องสมมติเจ้าขายคอลลาเจนมาทักมาซื้อคอลลาเจนกับเจ้าแล้วบอกว่ามีอีกหลายคนเลยที่อยากที่จะซื้อคอลลาเจนแต่อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในลิงก์นี้ให้กดเข้าไปในลิงก์นี้จะมีหลายคนที่อยากที่จะซื้อกับเจ้าเนี่ยไอ้ลิงก์พวกเนี้ยถ้าแม่นไผก็ตามนะที่มาให้กดลิงก์นั่นลิงก์นี่อย่าสู่ไปกดเพราะว่ามันกำลังที่จะเอาเจ้าเข้าไปอยู่ในกระบวนการดูดเงินบ้างอีหยังบ้างสิ่งพวกเนี้ยโจรพวกนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยอย่าสุไปหลงเชื่อไผถ้าแม่นไผให้กดลิงก์หรือว่าจะโอนเงินให้หรือว่าคุณได้รับสิทธิฟรีได้ทองคำฟรีอีหยังกับอย่างที่มันเอาความโลภนี่มาหลอกเฮานี่อย่าสุไปหลงเชื่อและมันมีเคสอันหนึ่งที่ครูตุ๊กตาเอะใจนะว่าเคสที่มาหลอกน้องคนนี้นี่นะอาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่ สามเหลี่ยมทองคำก็เป็นได้ เป็นหยังจึงว่าจังซั่น ชื่อมันแปลกๆ ชื่อผอหะนะ ชื่อไอ้หัวหน้าหะนะ แปลกๆ ชื่อหยังฮู้บ่ ชื่อเพชรดาวัน เพชรดาวันนี่กูคือว่ามีแต่คนลาวนะ ชื่อเพชรดาวันนี่นะ และทีนี้นี่นะ เว้าละขึ้นพวกเจ้าเว้าละขึ้นฮึดฮึดฮึดอยู่นี่เว้าแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าครูตุ๊กตาเคยได้ลมกับคนที่ไปเฮ็ดเวียกที่เป็นเรื่องตอบแชทตอบแชทมีหัวหน้าเป็นคนจีนที่อยู่สามเหลี่ยมทองคำแล้วไปตอบแชทเพื่อหลอกเงิน อันนี้ได้ยินกับหูเลยได้ว่า หลอกเงินนี่จะหลอกเฉพาะคนไทย จะหลอกเฉพาะคนต่างชาติ ถ้าคนลาวนี่จะบ่ค่อยหลอกเพราะว่าอีตนเขาเว้าจังซี่เลย ถ้าว่าหลอกคนไทยนี่ก็คือถ้าได้สมมุติว่าได้มาล้านหนึ่งก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้เงินเดือนนำที่อยู่ทางนั้นหั่นนะฉะนั้นแล้วหันครูจึงว่าป้าทีโทขนาดนั้นเลยวะต้องขนาดนั้นเลยวะเฮาไปเฮ็ดเวียกนี่นะเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮาต้องหาเงินหาคำเฮาได้เงินได้คำแต่เฮาได้ในบนความเดือดร้อนของคนอื่นเฮาจะเอาวะครูกับคืออยากจะมาเตือนภัยทั้งสองฝั่งคนที่เป็นคนบุคคลปกติเขาเจ้าจะมาหลอกเฮาเฮาต้องมีสติสองคือคนที่จะไปเฮ็ดเวียกแบบนี้ ไปตอบแชทไปหลอกคน ไปลวงคนมื้อนี้นี่นะถ้าว่าเฮาก็ยังบ่มักให้คนอื่นมาตั๋วมาต้มเฮาแล้วเฮาจะไปต้มคนอื่น คนที่จะไปเฮ็ดเวียกแบบนั้น ไปต้มคนอื่นหั่นนะถ้าว่าคนคนนั้นถูกเป็นพี่เป็นน้องเฮาเด้เฮาจะมักบ่หรือเป็นคนในครอบครัวเด้เฮาจะมักบ่เฮาก็บ่มักถูกบ่ฉะนั้นแล้วครูคิดว่านะบ่ว่าเฮาจะทุกข์กินดินกินหญ้าส่ำใดบ่ว่าเฮาจะทุกข์ส่ำใดสิ่งที่เฮาต้องมีคือมีศักดิ์ศรีในตัวเอง ถ้าเฮาไปเฮ็ดเวียกแบบนั้นครูบอกเลยนะว่า ผู้ใดก็ตามไปเฮ็ดเวียกแบบนั้น เงินที่ได้มาเดี๋ยวมันหมดเจ้าเดี๋ยวมันหมดเพราะว่าหยังมันเป็นเงินฮ้อน เงินที่เฮาเอา skill ความสามารถที่ไปตั๋วคนอื่นหั่นนะแล้วมาเฮ็ดสิ่งนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวมื้อนึงเงินตรงนี้มันก็จะหมดไปคือเก่า เพราะว่าเฮาบ่มี skill แนวอื่นไปหาเงินแนวอื่นเฮาก็จะได้อยู่ในวงจรที่แบบนี้ไปเรื่อยๆ บางคนอันเนี้ยน้องคนนั้นเราก็บอกเลยว่าอ่าน้องคิดว่าน้องไปเฮ็ดได้แป๊บหนึ่งได้ทุนแล้วน้องก็สิออกมาเฮ็ดแนวอื่น แล้วน้องก็สิไปเฮ็ดออนไลน์โน่นนี่นั่นเราก็บอกครูจังซี่เออกะถ้าแม่นไผที่เฮ็ดแล้วเคยได้เฮ็ดแล้ว ถ้ากลับใจทันนะเจ้าเซายุติแล้วมาเฮ็ดอาชีพที่มันสุจริตที่มันสร้างสรรค์ ถ้าแม่นไผได้ทันเห็นคลิปนี้เนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าอันใดถูกอันใดดี อันใดชั่วอันใดบ่ดี อันใดบ่แม่นเข้าใจนะว่า เออครูตุ๊กตาเจ้าบ่ทุกข์คือข่อยน่ะเจ้าบ่ฮู้ดอก ถ้าแม่นไผที่เว้าคำนี้นะครูเคยถูกมาก่อน เคยที่แบบโคตรบ่มีเงินเข้าคัดแรงแก่งคำบอกครูเคยผ่านมาแล้ว แต่สิ่งที่พ่อแม่สอนมาตลอดคืออย่าไปตั๋วไปต้มคนอื่น อันเนี้ยคือสิ่งที่จะบ่เฮ็ดเลย ฉะนั้นแล้วหั่นนะเฮาลองเบิ่งเนาะว่า ถ้าไผที่อยู่ในจุดที่กำลังอยากไปเฮ็ดอาชีพแบบนี้ ลองคิดดีๆ คิดดีๆว่าเฮาจะไปเฮ็ดแบบนี้แท้ว่ะ ถ้าเฮาถูกตั๋วมาเดเฮามักว่ะ ถ้าเฮาบ่มักเฮาจะไปเฮ็ดกับคนอื่นได้จังไดแล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่ปกติอย่าไปโลภ ความโลภมันบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้คนคนหนึ่งรวยได้ ถ้ามื้อนี้เฮาได้เงินจากการที่โอนเงินไปแสนสองแสนแล้วได้มาห้าแสนบ่มีเจ้ามีแต่การหลอกลวงทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ครู Tookta เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับทุกๆฝ่าย ทุกๆฝ่ายครูเข้าใจความจนครูเข้าใจความทุกข์แต่อย่าให้ความทุกข์นั้นมาเป็นข้ออ้างให้เฮาเฮ็ดแนวบ่ดีเฮ็ดแนวชั่วเนาะฉะนั้นแล้วหั่นนะคลิปนี้จะประมาณเท่านี้เจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี